สวัสดีครับ ผมวิชัย สุขอร่ามนะครับผมวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะที่ผม ได้มีโอกาสอยากจะเล่าเรื่องราวประสบการณ์ชีวิต ของผมตั้งแต่เริ่มทำงาน มาจนถึงปัจจุบันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมก็อายุ 59 ย่าง 60 แล้วทำงานมาก็ทำงานประจำทั้งหมด 26 ปีนะแต่ว่าผมลาออกตั้งแต่ตอนอายุ 50 พอตอนนี้ถ้าอยู่ตรงนี้ก็ทำงานอยู่ตรงนี้ก็ประมาณ 36 ปีครับอดีตผมเคยทำงาน เป็นพนักงานของธนาคารนะครับผมสถาบันการเงิน ก็ต้องทำตั้งแต่เป็นพนักงานประจำทำตั้งแต่พนักงานเบื้องต้นนะพนักงานบัญชีพนักงานสินเชื่อจนเติบโตเป็นผู้ช่วยเป็นผู้จัดการสาขา ก็ รวมๆทั้งหมดในวงการธนาคารคือ26 ปีซึ่งมันก็ถือว่าเป็นงานที่ดีนะให้ผลตอบแทนให้รายได้เรา ให้เราความมั่นคงเราสามารถสร้าง ทรัพย์สินได้มากมายหลายอย่างพอสมควรนะครับแต่ผมมา ตอนนี้เขาเรียกอะไรนะมาตระหนักนิดนึงตอนที่ผมอายุ50ผมมองว่าเฮ้ยเหลืออีก10ปีข้างหน้าเนี่ยนะ ผมจะต้องเกษียณแล้วแล้วหลังจากนั้นน่ะ แบงก์ก็ไม่จ้างผมทำงานแล้วผมก็ไม่ต้องไม่มีรายได้แล้วผมก็จะเป็นคนแก่ที่ตกงานคนหนึ่ง ซึ่ง มันดูแล้ว มันแปลกๆอยู่ เอ้ยเราทำงานทุ่มเทมาทั้งชีวิตทำไมสุดท้ายเราต้องมาตกงานเราต้องมาว่างงานเราไม่มีรายได้นะผมก็เลยมีโอกาสได้มี บุคคลท่านหนึ่งเขามาเล่าเรื่องราวธุรกิจเครือข่ายให้ผมฟัง บอกได้เลยว่าเครือข่ายนั้นก็ชื่อบริษัท Amway นะครับผมแต่ว่าผมได้ฟังจาก Amway แล้วผมก็ไปรับฟังอีกหลายๆบริษัทในระบบ อาชีพนักธุรกิจเครือข่าย ซึ่งทำให้ผมได้รู้ว่า อาชีพตรงนี้อาชีพนักธุรกิจเครือข่ายเนี่ย มันเป็นอาชีพที่เขาออกแบบมาให้กับทุกคนทุกความรู้ทุกความสามารถจริงๆได้เข้ามาทำได้เข้ามาสัมผัสกับอาชีพนี้ ซึ่งมันตอบโจทย์ชีวิตได้ทุกอย่างเลยนะผมใช้คำนี้ได้เลยว่า อันดับแรกเลยความอิสระ อันดับที่2คือรายได้เราสามารถสร้างรายได้ตามที่เราต้องการได้ แต่มันอาจจะดูว่าเฮ้ยมันเวอร์ไปหรือเปล่าอยากรายได้มากมันจะได้จริงเหรออยาก ได้น้อยคงไม่มีนะทุกคนอยากได้มากอยู่แล้วนะแล้วก็ มันเป็นอาชีพที่ ยามเราทำไม่ได้หรือเราพอแล้วหรือเราเป็นอะไรไปจากโลกนี้ไปนะอาชีพที่เราสร้างไว้ผลงานที่เราสร้างไว้ทั้งหมดเนี่ยมันยังสืบทอดต่อเนื่องไปให้กับลูกกับหลานเราได้ อันเนี้ยมันสำคัญมากผมอยากจะบอกทุกคนว่าคนที่ทำงานประจำแบบผมหรือคล้ายๆผมเนี่ยต้องตระหนักให้ดีนะวันที่เราจะเกษียณเนี่ยทุกอย่างมันจบเลยนะ มันเป็นศูนย์เลยนะผมอยู่ในตำแหน่งผู้จัดการสาขาก็จริงนะวันที่ผมเกษียณวันที่ผม ลาออกเนี่ย ทุกอย่างต้องคืนเขาทั้งหมดเลยนะ ไม่เหลืออะไรติดตัวกลับมาเลยเหลือแต่ความรู้และอดีตประสบการณ์ชีวิตที่เราอยู่ในวงการนั้นมาแค่นั้นเอง นี่แหละที่เราต้องมาคิดมาไตร่ตรองโดยเฉพาะบุคคลที่ยังมีภาระครอบครัว ยังสร้างครอบครัวไม่สำเร็จยังไม่เสร็จไม่ใช่ไม่สำเร็จยังสร้างครอบครัวไม่เสร็จนะลูกยังเรียนไม่จบ ทรัพย์สินเงินทอง ที่จะใช้ในยามเกษียณยังไม่มากพอเนี่ยสำคัญมากเลยนะต้องไตร่ตรองให้ดีนะตรงเนี้ยผมอยากจะบอกทุกคนว่าประสบการณ์ตรงเนี้ย ผมได้เรียนรู้และได้สัมผัสกับตัวเองมาเนี่ยทำให้อยากจะมาบอกทุกๆคนเลยว่า อย่าวิ่งหนีธุรกิจเครือข่ายเลยครับผมลองเข้ามาศึกษามันอย่างจริงจัง ลองเข้ามาดูว่าเขาทำกันยังไง ไอ้ที่มันมีหลอกมันก็มีนะเราก็ต้องดูให้ดีว่าอันไหนหลอกอันไหนของจริงอันไหนของปลอมนะมันไม่ใช่ว่าทุกอาชีพมันจะดีหมดทุกบริษัททุกคนทุกอะไรต่างๆมันมีนะเราก็ต้องรู้ที่สำคัญคือเราต้องรู้ว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีบริษัทไหนทำได้บริษัทไหนทำไม่ได้เราต้องรู้ตรงนี้ก่อน แล้ว มันจะทำให้ชีวิตเราสมบูรณ์มากขึ้นทุกวันเนี่ยผมมาใช้ชีวิตอยู่กับ ธุรกิจเครือข่ายมาจะเกือบ10 ปีแล้วเนี่ยจะครบ10 ปีแล้วเนี่ยผมมองว่าชีวิตเรา สมบูรณ์แบบมาก อาจจะยังไม่ได้เงินเยอะเท่ากับตอนเป็นผู้จัดการสาขาแต่วันหนึ่งเราก็ได้เยอะมากกว่านั้นได้มากมาย ถ้าเราขยันเราก็ทำได้งานมันไม่ได้มีอะไรมากเลยครับแค่เรามาจับมือใช้สินค้า กับบริษัทที่เราต้องการอย่างผมนะผมใช้สินค้า Amway หลายคนอาจจะไปจับมือกันใช้กับบริษัทกิฟฟารีนก็ได้บริษัทไทยๆเราหรือบริษัทซูเรียนอะไรก็ได้มันมีอีกมากมายหลายบริษัทนะแต่เราต้องเลือกให้ดีว่าเราถนัด บริษัทไหนเราถนัดสินค้าของบริษัทอะไรแค่นั้นเอง ทำได้ทุกบริษัทผมบอกได้เลยว่ามั่นคงบริษัทเขามีมามากมายอย่างกับ Amway เนี่ยจะ40 ปีแล้วสำหรับประเทศไทยเนี่ยเขายังอยู่ได้แล้วเขายังเติบโตมีบุคคลมากมายเข้ามาทำนะอยากให้ทุกคนลองหันมามองธุรกิจเครือข่ายดูบ้างแล้วมันตอบโจทย์ชีวิตเราได้มากน้อยแค่ไหนลองศึกษาให้ดีก่อนถ้าเกิดว่าใคร สนใจยังไงก็ลอง เข้ามาศึกษาเรียนรู้กับผมก็ได้นะครับผมแอดไลน์ผมเข้ามาหรือทักมาทาง Facebook หรือ TikTok ก็ได้เดี๋ยวผมจะโพสต์ทั้ง3ช่องทางเนี่ยนะครับผมถ้าใครยังไงสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับผมวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ